น้องบ่แม่นเจ้าหญิง แค่ผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่ง ที่อยากมีรักสวยงามซาบซึ้ง บ่ได้หวังถึงเจ้าชายในฝันบ่ต้องให้น้องเป็นเจ้าหญิง แค่บ่ทิ้งวางปล่อยทิ่มป่า ซอยถนอมฮักไปจนกว่า เป็นสองเฮาซักให้เขาซากันส่ำนั้นได้บ่
สวัสดีค่ะทุกคน นี่ล่ะชีวิตต่างแดนค่ะ ชีวิตต้องสู้ วิธีกันลืมป้ายค่ะ เพิ่งมาเฮ็ดงานหม้องนี้หม้องใหม่ ได้อาทิตย์แรก มาเฮ็ดอาทิตย์แรก เพิ่นย้านจำป้ายบ่ได้ซะแล้ว ย้านจำป้ายลงบ่ได้ ไปมื้อแรกเพิ่นก็ไปส่ง พอมื้อหลังเจ้าของไปเองต้องนับป้ายค่ะ บัดนี้วิธีนับ บางเทื่อก็นับหลงเด้ บัดนี้ต้องอัดวิดีโอไว้ค่ะ เบิ่งวิดีโอ ต้องอัดวิดีโอไว้ว่า จักป้าย จักป้าย นับไป นับไปค่ะ เป็นตาน่าเหลือโตนเนาะพี่น้องเอ้ย ไผว่ามันสบายเนาะ มาอยู่เมืองนอกเมืองนานี่เนาะ ไปเฮ็ดงานแต่เช้าเท่าค่ำ งึดหลาย จั่งใดจั่งเฮ็ดได้ <laughs> สู้สู้ค่ะ สู้ต่อไป นับป้ายไปเรื่อยๆ จากบ้านไปถึงที่ทำงานประมาณ ลงป้ายที่ 7 ค่ะ นับไปเรื่อยๆ ลงป้ายที่ 7 เริ่มต้น จากบ้านก็นับ 1 ลงป้ายที่ 7 ประมาณ 7 นาทีนี่แหละค่ะ ประมาณ 7 นาที น่าสิป้ายละนาทีนะคะ คิดว่าเนาะ เป็นจั่งใด เป็นตาเหลือโตนบ่พี่น้องเอ้ย ท่านเศรษฐีเอ้ย เบิ่งแหน่ เฮ็ดงานก็เมื่อยเมื่อย อันนี้อยู่ใกล้บ้านเด้ค่ะนี่ อันนี้อยู่ใกล้บ้าน เฮ็ดงานสองหม้องค่ะ อยู่ในเมืองหม้องหนึ่ง อันนี้อยู่ใกล้บ้าน อยู่ในเมืองก็ประมาณนั่งรถ 12 นาทีค่ะ อันนี้นั่งรถ 7 นาที นั่งรถ 7 นาที ก็อาศัยสังเกต ห่าบ่ได้นั่งฝั่งเก่าเนาะ ห่ามื้อหลังมานั่งฝั่งซ้าย นั่งฝั่งขวานั่นนะ ก็สังเกตเบิ่งว่า อ๋อ หม้องนี้มันใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดก็เตรียมตัวลงค่ะ เหลียวเบิ่งเห็น ก็เตรียมตัวลง นี่ ถึงป้ายแล้ว ถึงป้ายแล้วก็ ลง ย่างไปที่ทำงานประมาณบ่ถึง5 นาทีดอกค่ะย่างเร็วๆนะ นี่มาฮอดที่ทำงานแล้วเวลาลูกค้าน้อย ชวนเจ้านายเล่นตั่วบัดนี้ชวนเจ้านายอัดวิดีโอเล่นตั่ว <laughs> เจ้านายเพิ่นก็ใจดีดี มักม่วนคือกันยังว่า ดี ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันวิดีโอใหม่เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย